นี่
มันคมเลย
ปรากฏนะครับ โอ้ปรากฏ นี่นะครับผม สิ่งแรกนะครับที่เรามาถึงเขื่อนลำปาวครับจะมี แขกมาต้อนรับ <laughs> พายุมานะครับเมื่อกี้ครับ ลมมานะครับเต็นท์เกือบปลิวครับ เขื่อนลำปาวมาแล้วครับตัวแรกครับ
ไอ้ตาตักปลาให้แน่นะตัวตักปลาให้แน่ ตักปลาตักปลา
นี่ครับน้องกันได้ปลาแล้วใช่ไหม เต็มถังเลย นี่
มันคมเลย
ปรากฏนะครับ โอ้ปรากฏ ปรากฏ นาอยู่ที่เขื่อนลำปาวครับกินเหยื่อ <laughs> กินเหยื่ออันนี้นะครับ <laughs> กินปลากระมัง
ปลาน้อยมันติดแล้วมันกินปลา
ได้ปรากฏนะครับตัวใหญ่มากครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ปรากฏเหลือง กราบสวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กันต์กายเดอะแฟมิลี่นะครับผมก็ถึงแล้วนะครับตอนนี้ เราครับ เขื่อน ครับเราก็จะกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะกางเต็นท์นะครับผมเราก็จะ เขื่อนลำปาวครับ ก็ติดตามรับชมครับผมว่าจะมีโทฟี่ไหมครับทริปนี้นะครับทริปนอนเขื่อนลำปาวนะครับ1 คืนครับผม ไป กันต์กายเดอะแฟมิลี่
คุณโตโตนายกะ นายซาซูคุณโตโตนาย
พูดอะไรไม่รู้ไปครับผมติดตามรับชมครับ เหยื่อเราก็ประมาณนี้นะครับ เหยื่อเราจะเป็นขนมปังนะครับปังหมักนะครับ ตกสวาย วันนี้มาหาสวายเขื่อนครับโทฟี่จะเจอไหม ตามชมครับ มาน้องกันไกลจะตีเบ็ดโชว์ครับ เด็กๆได้เล่นน้ำแล้ว เล็ง
พ่อหนูดำน้ำนี่พ่อไม่เห็นหนูใช่ไหม
ไม่เห็น นี่นะครับผม สิ่งแรกนะครับที่เรามาถึงเขื่อนลำปาวครับจะมี
ไปดูกัน
แขกมาต้อนรับเรา ต้อนรับไอตัวรับแขกนะครับผมปลา ขาวกระมังหรือว่าปลาขาวอีแปงนะครับ ปลาทูเลยครับ นี่ครับ ไปดูครับมันจะมีโทฟี่ไหมครับตัวนี้ นี่นะครับเราก็จะทำการ กางเต็นท์ตรงนี้นะครับผม ข้างรถเลยครับนอนริมน้ำเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ เรียบร้อยครับผม เต็นท์เราครับ สองหลัง กางคู่กันตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ
เย้ ผมล้มทะเลาะกัน
บรรยากาศครับ ช่วงเย็นๆครับ ที่เขื่อนลำปาวนะครับ
ถ้าหนุ่มล้มใหญ่ๆตีกัน
เด็กน้อยยังไม่ขึ้นจากน้ำเลยไม่หนาวเหรอ
ว้า
ว้าย นี่เราจะนอนที่นี่ครับ นี่เต็นท์เราครับผม มีบริการดด้วยครับฝั่งนู้นครับ นี่ครับ บริการนะครับนี่ครับบริการเต็มเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังหาโทฟี่ไม่เจอนะครับผมตามต่อนะครับ พรุ่งนี้เช้าส่งงานครับ นี่ครับผมกับข้าวเย็นครับ คลิปวันนี้ครับ
ไม่กระต่ำน้องถึงยัง
บรรยากาศ ยามค่ำคืนครับเขื่อนลำปาวครับ นี่นะครับไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีไฟฟ้า แต่ว่าพวกนี้มันมีพัดลมครับ <laughs> ใช้ไฟแบตนะครับอยู่ได้นะครับ กันไกลเดอะแฟมิลี่ นี่นะครับไฟรถนะครับ บรรยากาศ ค่ำคืนนี้ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวนั่นนะ ได้ปรุงได้ปะ โอ้ของเจ้า
ค่ำคืนนี้ครับ ฝั่งนู้นนะครับ มีสเต็ปไฟด้วยนะครับ มื้อแลง มื้อแลงนะครับ จักสิเป็นจั่งใดครับ <laughs> นี่ครับ มุนอุ้ยปุ้ยครับ ถ้าเบิ่งครับ
ฟ้าเหลี่ยมบ่แป๊บเลย
นี่ครับ
ส้มตำโจ๊ะๆ ตอนเที่ยงคืน
ส้มตำโจ๊ะๆ หน้าเขื่อนลำปาว
ของน่าอร่อยทั้งนั้นเลยอะ
บรรยากาศครับ ยามค่ำคืนครับ สะพานเทพสุดานะครับ ไฟสวยครับ ครับผม <laughs> พายุมานะครับ เมื่อกี้ครับ ลมมานะครับ เต็นท์เกือบปลิวครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บของก่อนนะครับผม เก็บของก่อน เพื่อจะหลบเข้าไปอยู่ในรถนะครับ ตอนนี้ลมมาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับ ฝั่งนู้นครับ แดงมาแล้วครับ แรง แรงมากเลยครับตอนนี้ครับ <laughs> ของจริงครับ ลมมาด้านนี้ด้วยครับ อะไรลูก น้ำกันตุยเย่ <laughs> เดี๋ยวพ่อเก็บของก่อนแป๊บนึง มาแล้วครับ ของจริงครับ เตรียมตัวแล้วครับผม เตรียมตัวแล้วครับ ค่ำคืนนี้ครับผม นอนเอาแรงก่อนครับ แสงไม่มีแล้วครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ บาย ราตรีสวัสดิ์ ช่วงเช้าๆ ครับ เราก็จะได้เข้าเป็นฝูงแล้วครับ ไป เช้าๆ ครับ ตี 5 จะ 6 โมงเช้าครับ ตี 5 กว่านะครับ สว่างแล้วครับ เขื่อนลำปาว นี่ครับน้องกันได้ปลาแล้วใช่ไหม
ดูปลา
เต็มถังเลย
ไม่เอ๋
ปลาซิวแก้ว เต็มถังเลยครับ
เราไม่ออก
ปลานิลเขื่อนลำปาวมาแล้วครับตัวแรกครับ
เราไม่ออกอะไร
ตัวแรกของทริปนี้ครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ นิลเขื่อนครับผมไซส์สวยๆครับ มันจริงจุ้งมาแล้วมันต้องเข้า เหมือนทะเลเลย
โอ้ ไอ้ตาตักปลาให้แน่แม่ตอตักปลาให้แน่ ตักปลาตักปลา ปลาโด ตักปลาโดให้แน่ พี่กายออกมามันจะกัด มันจะกัด
ปลาแล้ววะมันปลาโดมันปวด
พี่กายออกมาเด้อ
ปลาโดกินเป็ด ว่ามันลองลัดปลาอย่าง
เอาไปฝากแย่พระไทยหลด
ได้เยอะยังครับเนี่ยนี่ครับผม ได้ปลาโดเฉยครับ ได้มาแบบฟุกๆ เยี่ยมปลาโดกินตะกร้อ กินลำ กินปลาน้อยครับ ปลาน้อย พอดีปลาน้อยกินเบ็ดแล้วไม่กินปลาน้อยต่อครับ ตัวนี้มี3 โลครับ นี่มานี่ เดี๋ยวจับโชว์ ว่าแล้ว ผิดคิว ตัวนี้ผิดคิวครับ ประมาณ2 โลเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมทริปนอนเขื่อนลำปาวนะครับ1 คืน 2 วัน 1 คืนนะครับ ไม่ถึง2 วันครับ1 วัน 1 คืนนะครับ นี่ครับผมผลงานเรานะครับ ปลาเรานะครับ มันจะได้เป็นปลา มีแต่ปลาขาวกะมังนะครับ แล้วก็มี ได้ชะโดมาครับชะโดมาหนึ่งตัว นี่ครับ แล้วก็ปลานิลนะครับ จะเป็นปลานิล ปลานิลหนึ่งตัวครับ แล้วก็ปลาขาวกะมังตัว ไซส์งามๆครับผม ก็สำหรับทริปวันนี้นะครับผมก็ต้องลาเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ต้อง สำหรับท่านที่เข้ามารับชมครับผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม กันต์กายเดอะแฟมิลี่ bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ bye bye
กันต์กายเดอะแฟมิลี่
ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ